สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซมรถหมดสัญญาเช่ากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้แซมจะพามาดูรถเตรียมส่งมอบต้นเดือนกันยายนนะครับ3คันนะครับผม เริ่มจากคันนี้นะครับเป็น Toyota Yaris 1.2 ปี 2016 นะครับ คันนี้เลย คันนี้เลขไมล์ 96,000 นะ คันนี้คุณลูกค้าจองออนไลน์มาเลยนะครับ คุณลูกค้าอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับกำลังเดินทางมารับรถแล้วนะ อันนี้นะเตรียมส่งมอบแล้วนี่ปิ๊งเลยนะครับผม คันนี้เลยนะครับผม มาก่อนแซมพาจะไปดูคันนี้เดี๋ยวแซมพาไปดูอีก2คัน ดีกว่าที่เตรียมที่จะล้างขัดสีนะครับอีก2คันนะครับ ถัดมาเป็นคันนี้ครับแซมเพิ่งทำคลิปวิดีโอไป ป้ายสีฟ้าที่แซมเคยบอกว่าเป็นข้อดีป้ายฟ้าก็คือ ภาษีต่อปี 1,600 เท่านั้นนะคันนี้คุณลูกค้าก็ซื้อเงินสด เช่นกันนะนี่ซื้อเงินสด นะครับผมคันนี้เป็นปี 2018 นะครับผม4ประตู 2.4 J พัทนะคันนี้ราคา 379,000 บาทนะคันนี้นะ ซื้อเงินสดเช่นกันเหมือนกับยาริสคันนี้นะเหมือนกันเลย แล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือคันนี้ นี่ คันนี้เป็นตัว 2.8 ตัว G นะเกียร์ออโต้ ซื้อเงินสดเช่นกันก็คือทั้ง3คันเนี่ยแซมซื้อลูกค้าของแซมซื้อเป็นเงินสดทั้งหมดเลย นะครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ จะปล่อยคันยาริสคันนี้ก่อนนะครับผมอีก2คันก็จะรับรถภายในอาทิตย์นี้เช่นกันนะก็เลย ทำความสะอาดสปาคันนี้ก่อนเลยนะครับผมมาดูกันก่อน นี่ ปิ๊งเลยเหมือนเดิมแน่นอนนะครับเน้นย้ำเหมือนเดิมครับออกรถกับแซมทุกๆคัน ได้รถสวยๆหล่อๆกลับไปใช้งานทุกคันแน่นอนนะเนี่ย 1,200 ซีซีนะคันนี้สวยงามนะคันนี้สวยงามดู ห้องเครื่องปิ๊งเลยนะ ดูสวยงามนะดู เนี่ยดูน็อตเนิร์ดสวยเลยนะเนี่ยนะครับซอกเซิร์กสวยงามนะ คันนี้คุณลูกค้าจองออนไลน์มาเลยนะครับก่อนที่จะจองแซมก็ ถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าจน เชื่อใจแล้วก็มั่นใจนะครับผมสวยงามนะ หน้าเดิมๆท้ายเดิมๆนะ มา นี่สวยงามปิ๊งปิ๊งเลยนะ นี่ ยางก็สวยดูยางดำสนิทเลยนะครับผม ไฟลงไฟเลี้ยวติดทั้งหมดนะ ดูภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 96,000 นะครับผม 96,000 นะ เนี่ยแซมก็เช็คกุญแจสำรองให้หมดนะคันนี้มีรีโมท1ดอกแล้วก็กุญแจ ไม่ใช่รีโมทอีก1ดอกนะครับผมเนี่ย คันนี้สักหลาดผ้าข้างบนเป็นสีดำนะก็สวยงามนะ เนี่ยเบาะเบอะฟอกให้เรียบร้อยดูสวยๆเลยนะครับผม นี่แผงข้างดำสนิทนะ นี่ สวยๆสวยงามนะครับผม นี่นะ นี่ ปี 16 นะครับดูสภาพอย่างนี้สวยปิ๊งเลย นะครับดูนะ นี่ มาดูด้านท้ายกันนิดนึง เนี่ย พวกอุปกรณ์ที่มันติดมากับรถแซมก็ไม่มีการแกะออกนะอย่างเนี้ยถังดับเพลิงก็ให้ไปตามนี้เลยนะไม่มีการแกะออกใดๆทั้งสิ้นนะครับรับรองตรงปกอย่างที่แซมถ่ายคลิปวิดีโอแน่นอน พวกอุปกรณ์ ช่วยเหลือเครื่องมือแซมก็รีเช็คให้หมดนะครับผมสบายใจได้นะ นี่ สวยปิ๊งรับรองทุกคันเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับผม ก็ลูกค้ากำลังเดินทางมาแล้วครับจากพิษณุโลกเนาะเตรียมตัวรับกลับบ้านไปใช้งานนะครับผมส่วนอีก2คันก็คือคันนี้ นะครับรับรถสัปดาห์นี้แหละแล้วก็คันนี้เช่นกันนะ คันนี้เช่นกันถ้า รถปรับสภาพขัดสีเรียบร้อยแล้วจะถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ โอเคครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ